ตอนแก้แค้นเซเนโอด้วยปลาแผ่นดินไหว
โอ้โหยอดเลยการ์ตูนใหม่ๆทั้งนั้นฉันขออ่านบ้างได้ไหมล่ะเนี่ย
แต่ว่าใจแอนเขาจองไว้แล้วทั้งนั้นเลยนะแต่ถ้าอ่านที่นี่ก็อ่านได้
อ๋อ
ในนั้นน่ะมีเล่มที่ราคาแพงสุดๆรวมอยู่ด้วยนะ
น่าอิจฉาเซเนโอจังอยากได้อะไรพ่อแม่ก็ซื้อให้หมดเลยอ๋อ
อ๋อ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 
แผ่นดินไหวเหรอเนี่ย
อ๋อแผ่นดินไหวอ๋ออ๋อ
เอ้ย
อ๋อ
อะไรกันเนี่ย
กลัว อ๋อโอ้ยอ๋อโนบิตะทำอะไรอ่ะ
โอ้ย รู้สึกจะหยุดแล้วเนอะ
<laughs> มุดดีในถังขยะเนี่ยนะสมเป็นโนบิตะจริงๆ
นี่เซเนโอะอย่าเล่าให้ใครฟังนะขอร้อง โดยเฉพาะชิซุกะนะอย่านะ
<laughs> นี่จะไปบอกทุกคนดีกว่าเริ่มจากชิสกะจังนี่แหละ
อย่า
อะเดะสายไม่ว่างแฮะ งั้นรออีกแป๊บหนึ่งค่อยโทรใหม่ดีกว่า
เย้ย โดราเอมอน โดราเอมอนโดราเอมอน
อะไรมีอะไรเหรอมีอะไร
ยังจะถามอีก ก็เรื่องน่าอายนะสิเร็วๆเข้า
เอาไหนยังไม่บอกเลยว่าเรื่องอะไรจะช่วยยังไงแล้วปะโถ
เมื่อกี้นี่มีแผ่นดินไหวแล้วฉันก็มุดหนีลงไปในถังขยะเซเนโอะก็เลยจะเล่าให้ทุกคนฟังอะดิ
โอ้ยเรื่องไร้สาระจริงๆเลยแค่ไม่ให้เซเนโอเล่าให้คนอื่นฟังก็พอใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่ใช่
ถ้างั้นก็ปลาแผ่นดินไหวเลย
หืม
ไปกับโนบิตะนะ อ่ะ
หายไปไหนแล้ว
มันจะตามนายไปทุกที่ไงเล่าลองพูดว่าแผ่นดินไหวสิอ่ะ
แผ่นดินไหว แผ่นดินไหวแล้วทำไงดีทำไงดีทำไงดี
เฮ้ย <laughs> ไม่ต้องกลัวนะโนบิตะคนที่รู้สึกเลยมีแต่นายเท่านั้นถ้าพูดว่าแผ่นดินไหวมันจะทำให้สั่นขึ้นมาทันทีไงเล่า ถ้าเราให้มันคอยตามเทเดโอแล้วก็ไม่มีทางเล่าเรื่องแผ่นดินไหวได้
เอ้ยงั้นก็รีบส่งมาเลย
สายยังไม่ว่างอีกแล้วเนี่ย ช่วยไม่ได้งั้นต้องไปบอกเองทีละคนก็แล้วกันฮะ อ้าวโนบิตะมาพอดีเลยฉันกำลังจะไปเล่าให้ทุกคนฟังนะนายอยากไปด้วยกันเอาป่ะล่ะฮะ
อ๋อไปด้วยก็ได้
อะ แหนนายนี่อดทนดีจังเลยเนอะน่าหนุกดีนี่งั้นไปด้วยกันเลยละกันปะ
ตามเซเดโอไปเลย
นี่โดราเอมอน
ฮะ
แล้วปลาแผ่นดินไหวนั่นมันตามไปจริงเหรอ
เอานี่นายลองใช้แว่นส่องใต้ดินนี่ดูส่องดู
อ๋อเห็นแล้วดีจังเลยฮะตามไปทุกที่เลยนะเจ้าปลาแผ่นดินไหว
ไอ้ว่าไงมีอะไรเหรอ
ฉันมีเรื่องตลกจะเล่าให้ฟังนะแอนนะเมื่อกี้นี้โนบิตะไปอ่านการ์ตูนที่บ้านฉันนะแล้วมันก็
ฮะ อะไรเนี่ยขำอยู่คนเดียวแล้วจะรู้เรื่องเปล่าอะฮะ
แหมก็มันอดหัวเราะไม่ได้นี่นาก็เมื่อกี้เนี่ยนะ แก แผ่นดินไหว แผ่นดินไหวช่วยด้วย
ฮะ เนี่ย ทำอะไรของนายเนี่ยละเมอได้ไงไม่มีอะไรสักหน่อยลงถังขยะ ตลกใช่ไหม
อะไรเนี่ย
คราวนี้ซึเนโอะมีเรื่องน่าอายเหมือนฉันเลยคงไม่กล้าเล่าให้ใครฟังแล้วมั้ง
นี่ก็ไม่แน่นะซีเดียวก็ทำได้ทุกอย่างนั่นแหละนะ
อ่ะนี่ยามาโมโตะ ฉันมีเรื่องตลกจะเล่าให้นายฟังนะอยากฟังป่ะ
เห็นไหมเราเห็นไหม
จริงด้วย
โนบิตะนะเมื่อกี้ตอนไปอ่านการ์ตูนที่บ้านฉันน่ะแต่พอเกิดแผ่นดินไหวขึ้นมา ย่า แผ่นดินไหวช่วยด้วยช่วยด้วยแผ่นดินไหวอ่ะออกจากอ่อยอ่อย โอ้เจ็บ
<laughs> ซูเนโอะนี่ขี้ขลาดชะมัดเลยแค่พูดถึงแผ่นดินไหวก็กลัวแล้วเหรอ
แปลกจังเลยแฮะมันต้องมีอะไรแน่ๆต้องเป็นฝีมือโดราเอมอนแน่นอนเลย ทำไมเราถึงรู้สึกอยู่คนเดียว แค่พูดคำว่าแผ่นดินไหวเท่านั้นเองอ่ะ มันก็อุ๊ยแย่แล้ว แค่พูดถึงก็รู้สึกขึ้นมาทุกทีแบบนี้ก็แย่แล้วสิเรา อ่ะเดี๋ยวก่อนงั้นเราไปพูดคำนี้ก็หมดเรื่องดีละ
ครับบ้านโนบิ ซึเนโอะเหรอ เป็นไงแผ่นดินไหวหยุดหรือยัง
ไม่ต้องห่วงหรอกนะเดี๋ยวฉันจะไปเล่าให้ชิสกะจังเขาฟังอ่ะว่าไงนายจะไปด้วยกันอาปั้นล่ะโนบิตะ
อ๋อ เดี๋ยวก็แผ่นดินไหวอีกหรอก
มาดูเองก็รู้นะเจอกันที่หน้าบ้านชิสกะจังแล้วกันนะ <laughs> คอยดูละกัน
โดราเอมอนซึเนโอะกำลังจะไปเล่าให้ชิซุกะฟังแล้วอะปลายแผ่นดินไหวยังอยู่หรือเปล่าเนี่ยฮะ
อ๋อ เอา มันก็ต้องอยู่อะที่แต่ว่าเอ๊ะแปลกจังเลยนะซิโดจะไปเล่าแบบไหนกันแน่เนาะ
แต่ว่าตอนนี้เราต้องรีบไปบ้านชิซุกะแล้วล่ะเร็ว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 เข้าเร็วเข้าเร็วเข้า
เอาเร็วเร็วเร็ววิ่งเร็วเร็วเร็ว ไปเร็วเร็วเข้าเร็ว
อะมากันเร็วดีจังเลยอ่ะ
ซิเนโอจะเล่าเรื่องอะไรเหรอ
<laughs> คืออย่างนี้นะวันนี้โนบิตะเขาไปอ่านการ์ตูนที่บ้านฉันนะ แล้วอยู่ดีๆก็เกิดไอ้นี่
เหรอ
เล่นเขียนลงในกระดาษแทน
เจอ โอ้ยนั่นน่ะที่น่าฉลาดชะมัดเลยแฮะ
<laughs> ฉันน่ะต่างกับพวกนายที่ตรงนี้นั่นแหละถ้าเรื่องความฉลาดแล้วก็ไม่มีใครสู้ฉันไหวหรอกเอ๊ะ อะ
จะทำอะไรอ่ะบ้าน่าเกลียดที่สุดเลย
ดูสิแค่พูดคำว่าไหวปลาแผ่นดินไหวมันก็ทำงานแล้วนี่เนอะ
ไม่ซิเนโอะนี่บ้าแล้วเหรอ แย่จริงๆเลย
เผลอตัว
โอ๊ย
นี่แน่
โอ๊ย
ซิเนโอะบ้าจริงๆบ้าที่สุด
เป็นไงซึเนโอะถ้ายอมแพ้ฉันจะทำให้แผ่นดินไหวหยุดก็ได้นะ
ฉันยอมแพ้แล้วล่ะถ้าทำให้มันหยุดไหวได้สักทีก็เอ้ยไหวอีกแล้ว
โดนอีกแล้ว
ช่วยด้วย ช่วยด้วย
<laughs>